ประวิตรโต้ร้านอาหาร คนงานก่อสร้าง ลั่น รัฐบาลช่วยทุกอย่างแล้ว จะเอาอะไรอีก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี กล่าวเมื่อวันพุธที่ 30 มิถุนายนว่า รัฐบาลช่วยเหลือกลุ่มร้านอาหาร และคนงานก่อสร้างทุกอย่างแล้ว และถามกลับไปว่าจะเรียกร้องเอาอะไรอีก รัฐบาลได้ช่วยทุกอย่างแล้ว ช่วยทั้งร้านอาหาร ช่วยทั้งคน กรรมกรทั้งหมด แล้วก็คนทำงานทั้งหมด รัฐบาลช่วยนะ 50% ช่วยทั้งหมด แล้วจะเอาอะไรอีก หลังจากกล่าวเสร็จ พลเอกประวิตรก็เดินลงจากบันได ผ่านกลุ่มสื่อมวลชน และตอบคำถามผู้สื่อข่าวคนหนึ่ง ที่ถามถึงสถานะของรัฐบาลในขณะนี้ว่า รัฐบาลยังไปไหว